สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊ค เฉลยเสื้อมดดำอยู่ไหนหลังโดนถล่มยับขายอีกถุงยางใช้แล้วเหลือแต่กล่องทำเอาตลกใส่ฮาแจ็ค แฟนฉันถึงกับขำไม่ออกหลังจากเจ้าตัวไลฟ์สดขายของอีกครั้งโดยหนึ่งในนั้นมีเสื้อของพิธีกรฝีปากกล้ามดดำ คชาภาพร้อมยังแอบบอกแฟนๆว่าอย่าไปบอกเขาเล่นเอามดดำมาเห็นคลิปดังกล่าวถึงกับควันออกหูพ่นไฟด่ายับแบบไม่ยั้งรวมถึงชาวเน็ตหลายคนกลับไม่ฮาด้วยเข้ามาแสดงความคิดเห็นประมาณว่าการกระทำแบบนี้ไม่น่ารักอาจจะไม่มีคนคบได้ซึ่งล่าสุดแจ็ค แฟนฉันได้โพสต์คลิปชี้แจงว่าสวัสดีครับพี่ๆครับเสื้อผ้าของพี่มดดำยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ผมเล่นหรืออาจจะดูทำให้พี่เข้าใจผิดขอโทษด้วยพี่ๆแต่ละคนคอมเมนต์มาได้เข้าไปอ่านว่าไม่ตลกเลยมันเหมือนโจรอันนี้จริงๆผมไม่ใช่โจรผมเป็นแค่มิจฉาชีพขอโทษจริงที่เข้าใจเสื้อกระดูกยังอยู่เหมือนเดิมเสื้อของแม่มดยังอยู่ที่ราวนี้เกือบหมดเลยในตู้เสื้อผ้าแต่ก็คิดจะขายคือถุงยางเป็นแบบใช้แล้วจริงๆมันหมดแล้วเหลือแต่กล่องผมขายห้าบาทเป็นถุงยางที่ซื้อจากญี่ปุ่นสะสมมาสนใจก็ทักมาได้อันนี้ของผมนะไม่ใช่ของคนอื่นสนใจก็ทักมาได้ถุงยางเหลือแต่กล่องนะครับพร้อมกับข้อความว่ายังอยู่นะครับพี่ๆอย่าด่าผมนะครับผมแค่เล่นเป็นมุกตลกให้พี่ๆคลายเครียดกันนะครับแต่ถุงเหลือแต่กล่องนะผมสะสมผมขายจริงนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ